ครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าด บอสบิ๊กเนี่ยมีความสุขสุดๆ ครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่เซอร์ไพรส์สุดๆ นะครับ ไปหาลูกนะครับ น้องโตเกียว น้องนาริตะ แล้วก็บอสบิ๊กลงรูปครับพี่น้องนะครับ ลงรูปไปแป๊บเดียวเนี่ย คนกดไลค์เกือบแสนครับพี่น้องนะครับ 70,000 กว่า เกือบ 80,000 เรียลไทม์ที่เห็นนะครับ แต่คาดว่าน่าจะเป็นแสนครับพี่น้องนะครับ จักหน่อยนะครับ คอมเมนต์อีกเยอะแยะมากมายนะครับ ต่างคนเนี่ยเห็นบอสบิ๊กเล่นกับลูกเนี่ยมีความสุขนะครับ บางคนก็บอก โอ้ย เวลาลูกอยู่กับพ่อเนี่ยคือมีความสุขแท้ ประมาณนี้ครับพี่น้อง บางคนก็บอกแบบซี้นะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าบอสบิ๊กเนี่ยใจฟูสุดๆ มีความสุขเติมพลัง ป๊าด ทุกท่านนะครับ ล่าสุดบอสบิ๊กโพสต์แบบซี้นะครับ บอกว่าในที่สุดได้เติมพลังอีกวัน น้องโตเกียวเห็นหน้าพ่อ คำแรกเรียกพ่อบิ๊ก ป๊าดนะครับ ก็คือว่าน้องโตเกียวเนี่ยเห็นหน้าพ่อปุ๊บเนี่ย เอิ้นว่าพ่อบิ๊กทันทีครับพี่น้องนะครับ ทำให้บอสบิ๊กเนี่ยใจฟูสุดๆ แล้วก็ตื้นตันใจนะครับว่าลูกๆ เนี่ยยังจำพ่อได้ครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าบ่ได้พ้อกันโดนนะครับ หลายเดือนครับทุกท่านนะครับ บอสบิ๊กโพสต์มาแบบซี้คนกดไลค์เนี่ยเกือบแสนครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดเราก็ได้ลงโพสต์นะครับในเพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ นั่งเล่นกับลูกนะครับ ที่อยู่บ้านรังสิตครับพี่น้อง บ้านใหม่ที่เราซื้อไว้นะครับ หลายคนหลายท่านเห็นแล้วเนี่ยใจชื้นครับพี่น้อง บอสบิ๊กโพสต์แคปชั่นบอกว่า นานๆ ทีมาเจอลูกๆ เล่นเหมือนเด็กเลยนะครับ ก็เล่นกับลูกสามคนครับทุกท่านนะครับ บอสบิ๊ก น้องโตเกียว น้องนาริตานะครับ ก็ชื่นมื่นกันไป FC เนี่ยเข้าไปคอมเมนต์นะครับ บอกว่า โอ้ย มีความสุขแท้นะครับ บางคนก็บอกว่าเห็นบิ๊กมีความสุข แม่ๆ ก็ดีใจนะครับ FC ก็ดีใจซั่นพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าน้องโตเกียว น้องนาริตาเวลาอยู่กับพ่อเนี่ยมีความสุข ป๊าด มีแต่คนคอมเมนต์ไปในทางเดียวกันนะครับ บอกว่าเวลาลูกๆ อยู่กับพ่อเนี่ยมีความสุขหลาย ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า โอ้ย ข้อยเนี่ยเห็นแล้วก็ใจฟูสุดๆ นะครับ บางท่านก็บอกแบบซี้ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า ว้าว มีความสุขมากนะครับ บางคนก็บอกว่า ดีใจด้วยครับ อย่างนี้ดีแล้วครับ ให้พ่อได้เจอลูกบ้าง อย่างอื่นจะดีขึ้นนะครับ บางคนก็บอกว่า ยังไง ลูกๆก็ต้องการพ่อนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า โอ้ย น่ารัก ดีใจนำเด้อนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเติมพลัง บางท่านก็บอกว่าข้อยเห็นก็ยิ้มตามนะครับ ส่วนคนนี้ก็บอกว่าข้อยนะไห้นำนะพี่น้องนะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าสายเลือดมันเข้มข้นกว่าอะไรจ้า อย่างไรก็คือพ่อนะครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งก็บอกว่า พ่อเขามีคนเดียวคือพ่อบิ๊ก ป๊าด พี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ FC เห็นแล้วก็ใจฟูนะครับ หลังจากบอสบิ๊กเนี่ยลงโพสต์คู่กับลูกๆ แล้วก็ลงคลิปคู่กับลูกๆนะครับ หนุ่มอ๋องเลยข่าวสารดีๆมาบอกพี่บอกน้องเด้อ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝาก ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ